สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนาๆนะครับผม วันนี้เราก็เปิดกันกลางทุ่งนาเลยนะกล้องนะครับผม ก็นาที่นี่ไม่ต้องสงสัยนะผม หมายตกปลานาปลาแช่มนะครับผม บางไทรอยุธยานะผม วันนี้ก็จะฉายเดี่ยวครับผมดินไม่ได้มานะผม ช่วงนี้อากาศร้อน แล้วก็เขาทำค้าขายด้วยนะผม ขายเคปับอยู่ตลาดจัมโบ้นะผม เพื่อนๆอยู่ใกล้ๆก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับผม วันนี้เราก็จะมาลองหมายนี้นะผม มาลงแม่น้ำเจ้าพระยาบ้าง ว่าจะมีตัวว่าจะหมานหรือเปล่านะผมปะ let's go เพื่อนๆไปตามดูกันเลยผมว่าเราจะเจออะไรจะได้ปลาอะไรนะผมวันนี้ไปลุย สวัสดีครับ สวัสดีครั้งนะครับ พี่ๆนะนะก็เตรียมตัวลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ เลือกของมุมไหนสุดของนาประแช่มนะผมก็เห็นบรรยากาศดีแล้วก็โล่งๆนะผม ก็โอเค เราจะมาลุ้นกันดูว่าวันนี้เราจะหมานหรือเปล่านะผม เราจะเจอสัตว์ใหญ่มาเล่นของเราหรือเปล่านะผมปะลุ้นด้วยกันครับผมปะลุย ปลากินครับปลากินครับทุกคน มีเล่นครับคันแกะคันนี้นะผมมีเล่นมีเล่น คอยดูนะจะเป็นแต้มแรกของเช้านี้หรือเปล่านะผม ดึงแล้วก็ปล่อย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอวันนี้รู้สึกจะมาด้วยความใจเย็นนะผม วันนี้อากาศก็ดีอะไรก็ดีเป็นใจใจ อยู่แล้วมั้ย เดี๋ยวผมวัดครั้งแรกไม้แรกก็ไม่อยู่นะผมโอเคไม่เป็นไร ถือว่ายังไงก็พอมีดึงนะเป็นกำลังใจให้กันนะผมไปลุย สวัสดีครับก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะผมช็อปฮีโร่เช่นเคยนะผมนี่ผม อันนี้จะเป็นชิปมอฟฟิตนะครับผมนี่ คันเล็กเหมือนจะมีเล่นนะผมเพิ่งลงนะครับผม นี่นี่นี่ดูดู คันเล็กจะตีใกล้ๆนะผมไม่ตีไกลนะผมคันเล็ก นั่นนะอยู่แล้วมั้ง สองคันแล้วครับ นะฮะใส่นกเขาครับผมก็ คันเล็กตีใกล้ก็จะเห็นผลเร็วนะผมแต่ว่าเป็นปลาเล็กนะเราก็จะมาลุ้นปลาใหญ่คันใหญ่ๆกันนะผมตอนนี้เราก็ฆ่าเวลาตีคันเล็กไปก่อนนะผมมาแล้วหนึ่งแต้มนะผมมันมัน เอาละท่านผู้ชมปลาเล็กปลาคันนี้เล่นอีกแล้วท่านผู้ชม ใส่นกเขารู้สึกจะชอบจังครับคันนี้สองตัวติดๆแล้วครับผมโอเคลุ้นคันเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าคันนี้มันเล่นอีกแล้วนะผมเพิ่งตีไปเมื่อกี้ ไอ้คันใหญ่ ที่ได้ปลาเมื่อกี้ยังไม่ตีเลยนะไอ้คันนี้เพิ่งตีไปก่อนหน้านี้เอาอีกแล้ว วันนี้ผมมีเบ็ดทั้งหมดกี่คัน หกเจ็ดแปดเก้าวันนี้มีเบ็ดทั้งเก้าคันนะผมคันใหญ่เงียบสนิทแล้วก็คันเล็กสามคันเนี้ย เมื่อกี้ไอ้คันนี้จะกินอ่ะคันนี้เล่นอยู่อ่ะแต่พอตีคันนี้ไปพวกนี้เงียบนี่เฮ้ยเดี๋ยวดิทุกคน ถ้าคันเล็กกินดีๆอย่างนี้ท่าทางน่าจะไม่มีเวลาดูนะเพื่อนๆยังไงก็ช่วยกันเฝ้าช่วยกันดูหน่อยนะผม เผื่อจะดึงตกน้ำไปใครจะไปรู้เพราะว่าคันเล็กนะ โอเคเดี๋ยวปล่อยก่อนแล้วกันน่าจะเป็นตอดแบบดึงดึดดึดดึดอยู่เดี๋ยวผมไปตีคันใหญ่แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าว่ามันกินอยู่เดี๋ยวผมจะมาวัดอีกทีนะผม น่าจะเป็นดงสร้อยนกเขาครับอันนี้คันนั้นไม่วัดอ้าวไปแอบกินคันกลาง <laughs> มันนะวันนี้มันมันมันปลาเล็ก ไอ้คันนี้ก็ยังเล่นอยู่เลย อ่ะวัดโชว์ เนี่ยครับสองคันเล็ก <laughs> ติดกันเลยแก้มันมันมันแก้เหงาครับทุกคนเนี่ยครับผมไปไหนมาไหนก็อย่างว่านะขนาดแม่น้ำเนี่ยผมก็ยังเอาคันเล็กมาแล้วผมก็ถือว่าอย่างว่าแหละเรานั่งลุ้นปลาใหญ่แล้วก็ติดติดคันเล็กมามันก็ไม่เสียหายสักคันสองคันพอได้ลุ้นนะ โอเคครับพอให้มันไม่เงียบเหงามากพอให้มันมีลุ้นโอเคครับ คันนี้คันนี้โอเค คันเล็กตึงจัด <laughs> ตึงจัด <laughs> ตึงจัดครับผมไม่ได้พักเลยครับคันเล็ก <laughs> มัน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  เดี๋ยวคันใหญ่เรายังไม่รู้มีลุ้นเราลุ้นคันเล็กกันก่อนแล้วกันผม มาลุ้นคันเล็กด้วยกัน โอเค <laughs> ใส่นักข่าวมาอีกหนึ่งแต้มครับผม เนี่ยผม เทโพมาครับผมลายจุดหนึ่งแต้มตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะผม ก็ถือว่าโอเคมีปลาอย่างอื่นมากินแล้วโอเค เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าวันนี้ทั้งวันเราจะเจอตัวใหญ่เปล่านะผมไป นะฮะ คันเล็กแพ็คคู่มาอีกแล้วครับผม <laughs> มัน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  โอ้โอ้เล่น ครับผมดึงคันโยกเลยนะผมนึกว่าปลาตัวใหญ่ <laughs> น้อยเดียว โอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าเข้าเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับผมก็บ่ายโมงนะผมวันนี้ ก็บรรยากาศก็ช้าๆนะผมปลาใหญ่ไม่มีหลงมาไม่มีดึงเลยผม ก็ได้ อะไรล่ะเทโพตัวตัวไม่ใหญ่มากมาแต้มหนึ่งนอกนั้นก็จะเป็นปลาเล็กนะผมวันนี้ ก็บรรยากาศหมายนาปลาแช่มวันนี้ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ก็บางๆอยู่นะผม ผักก็ไม่ค่อยมีกวนนะผม แต่ว่า หาซื้อกุ้งไม่ได้ครับผมรีบเข้าหมายแต่เช้าก็ ไม่ได้ไปซื้อกุ้งเลย ก็เลยไม่ได้มาลองปลาม้าเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวถ้าดินมาด้วยเดี๋ยวจะให้ดินนั่งเฝ้าแล้วเดี๋ยวผมจะไปหากุ้งมาตกปลาม้านะผม ก็อีกสักพักนึงนะผมลุ้นๆกันดู ว่าจะมีตัวใหญ่หลงเข้ามาหรือเปล่านะผม ถ้ายังไงก็ จะเก็บปิดคลิปกลับบ้านนะผม วัดหน้าว่ากันใหม่โอเคครับปะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูสักช่วงขึ้นครึ่งวันหลังนะผม ว่าจะพอมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะผม ลาแล้วครับ ไปแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย